โอ้โหแค่เนี้ยเอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวเบสบอลทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHE AUN GAMEสำหรับวันนี้เรามี challenge ครับเราจะเล่นดาบไม้นะฮะพร้อมกับ no ทักษะ no skill ครับผมเราจะไม่ใช้ทักษะนะฮะจะไม่ใช้ skill ความสามารถสัก skill เลยนะฮะ นี่ไม่ใช้สักอันนะครับ no หมดไม่เอาสักอันนะฮะและดูซิว่าผู้เล่นที่แต่งตัวกากๆอย่างผมใช้อาวุธกากๆอย่างผมนะฮะจะสามารถเอาชนะผู้เล่นที่ใช้ดาบงานวัดได้หรือเปล่าอันที่จริงเนี่ยที่แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับมันมีคนจำผมได้และแบบมันวุ่นวายอ่ะมันก่อกวนกันเยอะมากนะฮะเพราะงั้นแล้วผมขอแต่งตัวแบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่มีใครมาหมายหัวผมเยอะนะฮะโอเคไปรับชมคลิปกันครับ พอแต่งตัวแบบนี้มาเนี่ยไม่มีใครมาโดดอยู่ข้างหน้าไม่มีใครมา F ทรง FC ไม่มีใคร add เพื่อนนะฮะก็รู้สึกดี มา แตกไปหนึ่งแล้ว ชับ อ้าวแตกไปอีกหนึ่ง อ้าวแตกไปอีกหนึ่ง เอ้า ตั้งใจเล่นกันไหมเนี่ย ต้องอย่างนี้ เอา มึงยืนดูบอลทำไม ส่งมาส่งมา ปัง เอาเชี่ย <laughs> มา ต้องอย่างนี้ ต้องแบบนี้ มันต้องอย่างนี้สิวะมันหน่อยอ้าว เอ้า สี่คนแล้วฮะเกมนี้มันง่ายไปปะเอ้า <laughs> จะโดดตบบอล อ้าวโหเอ้ยนึกว่าจะโหด โอ้โหแค่เนี้ย ผมว่าจะรัวบอลเหมือนเทนชิโร่ซะหน่อยเอาใหม่โอ้ นี่สินะพวกใช้ดาบงานวัดเนี่ยมันจะมาสู้กับดาบไม้อย่างเรามันก็ยังไงยังไงอยู่อะเนาะ สว่างสว่างหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้มืดดูยากนะฮะอ่ะแล้วตายไปหนึ่งเลยวิ่งมาใส่บอลแท้ๆอ้าวตายไปอีกหนึ่งผมสุ่มมาเจอห้องอะไรวะเนี่ย เอ้ากูเอง เอ้า โหยดีๆหน่อยสิ no skill นะผม no skill นะผมใช้แค่ดาบไม้ มาดี โอ้ปล่อยให้เขาเล่นกันให้เสร็จก่อนดีกว่าครับ เหลือน้อยเมื่อไหร่ค่อยส่งบอลมาให้ผมนะพี่นะ เออ <laughs> โคตรกากเลยอ่ะคนในห้องนี้มันยังกากอ่ะ อ้าวไอ้นั่นก็ยืนนิ่งว่าโถเอ้ย5 คนแล้วครับตอนนี้5 คนแล้วอ้าว4 คนแล้ว เอ้าไม่ส่งมาให้ผมวะผมอยากรัวบอลนะพี่ เอาดิเอาดิ เอา โถ่เอ้ย อะไรของมึงเนี่ยก็นึกว่าจะรัวบอลกัน ได้แค่นี้หรอได้แค่นี้จริงๆหรอโอ้2 เกมแล้วนะ no skill นะครับ no skill นะ ขอโหดกว่านี้ได้ไหมครับเนี่ย เอ้าโถนึกว่าจะรัวบอลกัน แตกไป ฮุบ เอาแล้วพี่วิ่งหมุนไปหมุนมาทำไมพี่ เออ เออ เออเออ ทำทรงทำทรง อ้าว โอ้โห แตกง่ายกันจริงๆที่ผมสุ่มมาเจอห้องที่มีแต่เด็กเล่นเลยหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าเกมเป็นแหลกๆวะคนก็เลยกะระยะตีบอลไม่ถูกนะฮะผมสังเกตเล่นมาหลายเกมมานะบอลมันจะเป็นแบบรอยแหลกๆอะรอยแบบกระตุกกระตุกอะ โอ้ยเชี่ย กดพลาดโถ่เอ้ยขอแก้ตัวอีกเกมหนึ่ง โหผมกะว่าจะใช้ดาบไม้ชนะ3เกมติดสักหน่อยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่แบบเหมือนประมาทไปอ่ะใจลอยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ มาเอาใหม่กันเลยโหรอบนี้รู้สึกว่าจะมีผู้เล่นโหดๆเข้ามาแล้วนะฮะใช้ skill เฮ้ยแต่ว่าการที่มันโชว์ skill ก็ใช่ว่ามันจะโหดหรอกมันก็แค่กดเอาเท่ไปงั้นๆน่ะอ้าว อ๋อแตกไปไอ้คนไม่ตั้งใจเล่นก็ตายไปนะครับ โอ้โหอย่ามาอยู่หลังตู้ โอ้โหโอ้บอลเร็วว่ะบอลเร็วว่ะ ต้องดูเลยต้องดูเลย โอ้ เสียวจริงๆ อือหือห้าวนักไอ้ตายไป ผมโดนหมายหัวอย่างนั้นเหรอเฮ้ย นี่ผมโดนคนทั้งห้องหมายหัวอยู่เหรอทำไมลูกมันมาหาฉันคนเดียวเลยวะ <laughs> เออคนอื่นบ้างคนอื่นบ้างขอเวลาตั้งตัวหน่อยเออ คิดว่าจะตบมาใส่เรา เอาดิ อ้าวฆ่ากันเองแล้ว นึกว่าจะหมายหัวผมซะอีก มึงโดดทำไมเนี่ยมันช่วยอะไรวะผมอยากรู้จริง เอาดิเอาดิฆ่ากันเองแล้วฆ่ากันเองแล้ว เออ3 คนแล้วมา เออ มันช่วยอะไรวะ <laughs> เออ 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 เอออืม เย้ทำส่งโดดมันช่วยอะไรมันช่วยอะไรครับบอกผมทีครับว่าโดดมันช่วยอะไรฮะโดดมันช่วยอะไรฮะเดี๋ยวโดดอย่างเงี้ยมันช่วยอะไร โอ้โตเอ้ย <laughs> เท่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าดาบไม้เนี่ยที่อยู่ตรงเอวฉันน่ะสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งฮะ ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าดาบงานวัดเนี่ยมันไม่สวยนะฮะผมไม่ชอบนะฮะมันก็เป็นแบบของเล่นใส่ถ่านแต่อาวุธที่ผมอยากได้ก็มีอยู่นะครับมันก็คือ3ง่ามครับได้เงินมา600พอดีเดี๋ยวเราลองสุ่ม3ง่ามดูซิว่าเราจะได้3ง่ามหรือเปล่านะฮะมา อยากได้3ง่ามอ่ะ บอกจะได้3ง่ามขวานมาเฉยเลย ผมจะเอา3ง่ามครับ3ง่ามต้องมา โอ้ย <laughs> โอ้โหจะถึงอยู่ละ โอ้โห
Oh no!
ท่านผู้ชมครับหมดไปแล้วฮะเงิน600ไม่ได้3ง่ามครับแต่ว่าได้อาวุธชิ้นใหม่นะฮะจะบอกว่าอาวุธก็ไม่ใช่อุปกรณ์ตีบอลชิ้นใหม่คือขวานนี้แทนครับ โอ้ขวานงานวัดน่ะ ผมอยากได้3ง่ามโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ